สวัสดีค่ะ อาจารย์และทุกท่านที่กำลังรับชมวิดีโออยู่ขณะนี้ดิฉันนางสาวรอฮานี บาฮาซีนักศึกษาสาขาบัญชีชั้นปีที่2ค่ะ ค่ะ จากที่ดิฉันได้ไปสำรวจร้านค้าที่เป็นร้านค้าประชารัฐที่ร่วมโครงการของรัฐนะคะ และก็ได้ให้ร้านค้าทำแบบสอบถามแบบฟอร์มต่างๆค่ะ สามารถทำให้เห็นว่าร้านค้ายังมีความเข้าใจในบางประการที่ผิดอยู่ ดังนั้น วันนี้เราจะมาบรรยายและให้รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการเสียภาษีบุคคลธรรมดาของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามีคุณสุริยา ที่ได้ร่วมโครงการของรัฐมานั่งฟังในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอสวัสดีคุณสุริยาอาดามอีกครั้งค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามีคำถามมาจะถามคุณสุริยาค่ะ มีทั้งหมด6คำถามเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะคำถามที่1ร้านค้าต้องเสียภาษีปีละ2ครั้งคือครึ่งปีกับสิ้นปีใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะเสียปี ครั้งเดียวค่ะ
คำถามที่2นะคะ ร้านค้าสามารถหักค่าใช้จ่ายก่อนเสียภาษีได้ วิธีเดียวคือการหักแบบเหมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คำถามที่3นะคะ ร้านค้าต้องนำเงินที่ได้จากการขายสินค้าทั้งหมดรวมกับเงินได้อื่นๆที่มีไปเสียภาษีหรือไม่คะ
จริงค่ะ
ค่ะคำถามต่อไปค่ะ ร้านค้าต้องเสียภาษีก่อนวันที่31มีนาคมของปีถัดไปใช่หรือไม่คะ
ไม่ทราบค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคำถามต่อไปนะคะ ถ้ามีเงินได้จากการขายของหลักจากการหักค่าใช้จ่ายและหักลดหย่อนไม่เกิน 150,000 บาทร้านค้าไม่ต้องเสียภาษีแต่ต้องยื่นแบบแสดงรายการใช่หรือไม่คะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ ร้านค้าสามารถหักค่าใช้จ่ายเป็นการ เหมาได้ 80% ของรายได้ทั้งหมดใช่หรือไม่คะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับภาษีเงินได้กันเลยค่ะ ค่ะภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นภาษีทางตรงที่เก็บจากบุคคลธรรมดาที่มีเงินได้ถึงเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษีหลักสำคัญของภาษีเงินได้คือเมื่อเรามีรายได้เราก็ต้องเสียภาษีนะคะ ค่ะต่อไปเรามาดูหน้าที่การเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากันค่ะผู้ที่ต้องเสียภาษีนะคะ1บุคคลธรรมดา2ผู้ถึงแก่ความตาย3กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง4ห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ใช่นิติบุคคลค่ะค่ะคำว่าบุคคลธรรมดาคือบุคคลที่มีชีวิตเริ่มเมื่อคลอดและอยู่รอดเป็นทารกและ สิ้นสุดลงเมื่อตายค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ร้านค้าโครงการรัฐต้องเสียภาษีหรือไม่ค่ะพ่อค้าแม่ค้าบุคคลธรรมดาที่ร่วมโครงการของรัฐไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งเราชนะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแอปพลิเคชันถุงเงินรายได้จากการขายที่ได้รับจากลูกค้าถือเป็นเงินได้พึงประเมินมาตรา 40 วงเล็บ 8 สามารถถ้ามีรายได้ถึงเกณฑ์ก็ต้องยื่นแบบภาษีค่ะ ค่ะนะคะแล้วก็ ขายได้เท่าไหร่ถึงต้องเสียภาษีนะคะคนโสดต้องยื่นภาษีเมื่อมีรายได้ในปีการเสียภาษีมากกว่า 60,000 ค่ะแล้วก็ ผู้สมรสหรือผู้สมรสนะคะต้องยื่นแบบภาษีเมื่อมีรายได้ มากกว่า 120,000 บาทค่ะ ค่ะ ต่อไป การหักค่าใช้จ่ายนะคะ ร้านค้าส่วนใหญ่เข้าใจว่าการหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาสามารถหักได้ 80% แต่ปัจจุบันไม่นะคะปัจจุบันหักได้แค่ 60% ค่ะเรามาดูกันค่ะ การหัก ค่าใช้จ่าย แบ่งได้2วิธีคือ 1 หักอัตราเหมา 60% 2 หักได้ตามจริงและสมควรค่ะซึ่งต้องมีเอกสารรับเงินและจ่ายเงิน แสดงด้วยค่ะ ต่อไปนะคะการลดหย่อนร้านค้าบางร้านค้าเข้าใจว่าการลดหย่อนบุตรลดหย่อนได้3คนแต่ปัจจุบันการลดหย่อนบุตรลดหย่อนได้ทุกคนแต่ต้องเข้าเงื่อนไขค่ะมาดูกันค่ะ ค่ะการหักลดหย่อนเงินได้นะคะ ส่วนตัวและครอบครัวผู้ที่มีเงินได้สามารถหักลดหย่อนได้ 60,000 ค่ะและก็ผู้สมรสหักได้ 60,000 เช่นกันค่ะและก็บุตรหักได้คนละ 30,000 ค่ะและก็ค่าฝากครรภ์หักได้ 60,000 ค่ะบิดามารดาหักได้ 30,000 ค่ะ ค่ะประกันชีวิตและการลงทุนนะคะประกันสุขภาพบิดามารดาหักได้ 15,000 บาทค่ะแล้วก็ประกันสังคมนะคะหักได้ตามจริง ไม่เกิน 900,000 บาท 9,000 บาทต่อปีค่ะค่ะประกันสุขภาพนะคะหักได้ตามจริงไม่เกิน 25,000 บาทค่ะแล้วก็ประกันชีวิตหักได้ตามจริงค่ะประกันสุขภาพกับประกันชีวิตหักรวมกันแล้วไม่เกิน 100,000 บาทค่ะ เบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญหักได้ 15% ของเงินได้ตามที่จ่ายจริงค่ะไม่เกิน 200,000 บาท แล้วก็ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพหักได้ 30% ไม่เกิน 500,000 บาทค่ะ ค่ะ ต่อไปกลุ่มบริจาคนะคะ การสนับสนุนการศึกษาหักได้2เท่าแต่ไม่เกิน 10% ของเงินได้หลังหักค่ะ แล้วก็พรรคการเมืองนะคะหักได้ตามจริงแต่ไม่เกิน 10,000 บาทค่ะ ค่ะ แล้วก็การบริจาคทั่วไปนะคะหักได้ตามจริงแต่ไม่เกิน 10% ของเงินได้หลังหักค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ร้านค้ายังไม่ทราบว่าต้องใช้ภงดฉบับไหนในการยื่นภาษีนะคะ ค่ะมาดูกันเลยค่ะ การยื่นภาษีนะคะ จะยื่นปีหนึ่งจะยื่นปีละ2ครั้งนะคะ ภาษีครึ่งปีนะคะ จะยื่นแบบภงด9ภงด94กำหนดยื่นตั้งแต่1 มกราคมถึง 31 กันยายนของปีนั้นๆค่ะ แล้วก็ภาษีสิ้นปีนะคะ จะยื่นแบบภงด90กำหนดยื่นตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 31 มีนาคมของปีถัดไปค่ะ ค่ะ ก็จบกันแล้วนะคะกับการบรรยายในครั้งนี้ ไม่ทราบว่าคุณสุนิยามีข้อสงสัยอะไรไหมคะ
มีค่ะ พอดีก่อนหน้านี้ไม่เคยทำไม่เคยเสียภาษีถ้าต้องเสียภาษีเราต้องไปเสียที่ไหนคะ
ค่ะ การยื่นแบบภาษีนะคะ สามารถยื่นที่สำนักงาน กรมสรรพากรของพื้นที่ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ คือปัจจุบันบุคคลสามารถลดหย่อนได้ทุกคนใช่ไหมคะ
การลดหย่อนบุตรนะคะ สามารถลดหย่อนได้ทุกคนแต่ต้องเข้าเงื่อนไขค่ะ
อ๋อค่ะ
มีคำถามอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้เราก็ได้ทำการ ถามคำถามไปแล้วใช่ไหมคะก่อนเริ่มบรรยายแล้วก็ หลังจากบรรยายเราอยากทราบว่าคำตอบที่คุณให้มาก่อนบรรยายกับหลังบรรยายยังเป็นเหมือนเดิมหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปหนึ่งร้านค้าต้องเสียภาษีปีละ2ครั้งคือครึ่งปีกับสิ้นปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะข้อต่อไปนะคะร้านค้าสามารถหักค่าใช้จ่ายก่อนเสียภาษีได้วิธีเดียวคือการหักแบบเหมาใช่หรือไม่คะ
ไม่ใช่ค่ะ สามารถหักแบบเหมากับตามจริงได้ค่ะ
ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ร้านค้าต้องนำเงินได้จากการขายสินค้าทั้งหมดรวมกับเงินได้อื่นๆที่มีไปเสียภาษีหรือไม่คะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ข้อต่อไปกันเลยนะคะ ร้านค้าต้องเสียภาษีก่อนวันที่ 31 มีนาคมของปีถัดไปใช่หรือไม่คะ
ใช่ค่ะ
ข้อต่อไปนะคะ ถ้ามีเงินได้จากการขายของหลักจาก หักค่าใช้จ่ายและหักลดหย่อนแล้วไม่เกิน 150,000 บาท ร้านค้าต้องเสียภาษีแต่ต้องยื่นแบบแสดงรายการใช่หรือไม่คะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ร้านค้าสามารถหักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาได้ 80% ของรายได้ทั้งหมดใช่หรือไม่คะ
ไม่ใช่ค่ะ ปัจจุบันหักได้แค่60%ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณศินิยามากนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการฟังบรรยายครั้งนี้ค่ะ ดิฉันขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็ไปรับชมภาพของร้านค้าค่ะ ก็ร้านค้าก็จะขายจำพวกของใช้ส่วนตัวขนมต่างๆ แล้วก็หน้าร้านก็จะมีการขาย ยำลูกชิ้นแล้วก็น้ำปั่นค่ะ แล้วก็อีกฝั่งก็เขาจะขายเป็นแบบ โรตีแล้วก็เบอร์เกอร์ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ